ผมรองศาสตราจารย์ดร.เกรียงไกร อัศวมาศบันลือ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ตัวนี้เป็น Air Purifier UVC นะครับ ใช้ระบบที่เป็น ESP นะ Electrostatic ในการกรองฝุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองนะครับ สามารถกรอง PM 2.5 ได้นะครับ สามารถกรอง PM 2.5 แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยระบบ UVC ขั้นตอนการทำงานก็คือมีการดูดอากาศนะครับเข้านะครับผ่านระบบ ESP หรือเป็นตัวกรองฝุ่นนะครับพอกรองฝุ่นเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการฆ่าเชื้ออากาศที่หลังจากการกรองฝุ่นปุ๊บก็จะฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยออกมาด้านนอก ข้อดีของมันก็คือ หนึ่งก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราต้องใช้ไส้กรองที่เป็นพวกระบบ เหมือนระบบปรับอากาศทั่วๆไปเนี่ยนะก็จะต้องมีการเปลี่ยนไส้กรองซึ่งราคาไส้กรองเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าระบบเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยเราใช้ระบบ ESP นะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถล้างทำความสะอาดได้จุดเด่นตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้แหละฮะตัวที่ว่าเราไม่ต้องใช้ไส้กรองฮะใช้ระบบกรองอากาศแบบไฟฟ้าสถิตนะครับในการกรองอากาศตัวนี้เราอยู่ใน process อยู่ในขั้นตอนนะสามารถ สั่งทำได้นะครับเราก็มีหลายสีให้เลือกนะหลายเลือกสีได้อยากได้สีแบบไหนนะสามารถทำตามสั่งติดต่อได้ที่เบอร์ 027970999 ต่อ 1866 ครับ